สวัสดีครับ ชีวิตติดหนัง วันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง The Hunger Games เกมล่าชีวิต ภายใต้การปกครองของผู้นำที่เป็นเผด็จการ ประชาชนเริ่มคิดว่าอำนาจที่แท้จริงควรมาจากประชาชนเท่านั้น โดยเนื้อหาของหนังจะแฝงนัยยะสำคัญเรื่องของการเมืองครับ การปฏิวัติการปกครอง ประชาชนที่ใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวัง ปรารถนาจะได้สิทธิเสรีภาพ ผู้นำใช้กำลังทหารในการปกครอง และใช้สื่อเป็นอาวุธในการสร้างภาพลักษณ์ต่อประชาชน ภายหลังการล่มสลายของอารยธรรม ประเทศพานเนมประกอบไปด้วยเขตปกครอง สิบสอง เขต ที่ถูกปกครองโดยเมืองหลวงที่มีชื่อว่า แคปิตอล เมืองที่ร่ำรวยที่สุด โดยทั้ง สิบสอง เขตจะไม่สามารถติดต่อข้ามเขตกันได้ โดยเขตที่หนึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมเครื่องประดับ เขตที่สอง อุตสาหกรรมอาวุธและทหาร เขตที่สาม รับผิดชอบเรื่องเทคโนโลยี เขตที่สี่ เป็นเขตอุตสาหกรรมการประมง เขตที่ห้า รับผิดชอบเรื่องอุตสาหกรรมการไฟฟ้า เขตที่หก รับผิดชอบเรื่องอุตสาหกรรมยานพาหนะ เช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูง เขตที่เจ็ด ดูแลเรื่องอุตสาหกรรมป่าไม้ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไม้ทั้งหมด เขตที่แปด ดูแลเรื่องอุตสาหกรรมสิ่งทอเสื้อผ้าและเครื่องนุ่มห่ม เขตที่เก้า รับผิดชอบเรื่องอุตสาหกรรมการปลูกข้าว เขตที่สิบ ดูแลเรื่องอุตสาหกรรมปศุสัตว์เนื้อสัตว์ เขตที่สิบเอ็ด รับผิดชอบเรื่องอุตสาหกรรมการเกษตร ผักและผลไม้ เขตที่สิบสอง จะดูแลเรื่องอุตสาหกรรมเหมืองถ่าน ซึ่งเป็นเขตที่ประชาชนยากจนมากที่สุด โดยทั้ง สิบสอง เขตจะต้องส่งผลผลิตไปยังแคปิตอลครับ เนื่องจากเหตุการณ์ก่อกบฏของเขต สิบสาม ที่ประชาชนรวมตัวกันเพื่อปฏิวัติการปกครอง เพราะคิดว่าอำนาจปกครองที่แท้จริงควรมาจากประชาชน ทำให้ประชาชนทั้งหมดและเขต สิบสาม ถูกกำจัดไป หลังจากนั้นในแต่ละปีทั้ง สิบสอง เขตจะถูกบังคับให้ส่งตัวแทนหนุ่มสาว อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นเครื่องบรรณาการเพื่อเข้าการแข่งขันที่มีชื่อว่าเกมล่าชีวิต ที่จะต้องต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายจาก ยี่สิบสี่ คน ให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวครับ ผู้ชนะก็จะร่ำรวยมีความสุขสบายตลอดไป โดยการแข่งขันจะถูกถ่ายทอดสดไปพร้อมกันทั้ง สิบสอง เขต เหตุผลที่แฝงอยู่จริงก็คือ ผู้นำเผด็จการประธานาธิบดีสโนว์ต้องการให้ทั้ง สิบสอง เขตปกครองนั้นแตกแยกกันครับ เพื่อที่จะได้ไม่มาร่วมกันก่อการกบฏ ณ เขต สิบสอง แคทนิส เอเวอร์ดีน เด็กสาววัย สิบหก นางเอกของเรา ได้ปลอบใจน้องสาวพิมโรสเอเวอร์ดีน ที่ปีนี้เธอมีอายุครบ สิบสอง ปี นั่นหมายความว่าเธอเป็นหนึ่งในหญิงสาวที่อาจถูกส่งเป็นเครื่องบรรณาการของเขต สิบสอง นางเอกได้นั่งคุยกับเกล ซึ่งเขาได้ชวนเธอหนีไปใช้ชีวิตอยู่ในป่า แต่เพราะทั้งสองต่างมีน้องและครอบครัวที่ต้องดูแล ทั้งคู่ก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในเขต สิบสอง ต่อไปครับ นางเอกได้ไปที่ตลาด ซึ่งสถานที่แห่งนี้ผู้คนจะนำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกัน หญิงชราได้ยกเข็มกลัดม็อกกิ้งเจ สัญลักษณ์แห่งการก่อปฏิวัติ โดยที่เธอก็ไม่ได้รู้ความหมายของนกม็อกกิ้งเจ นางเอกได้มอบเข็มกลัดนั้นให้กับน้องสาวเพื่อปลอบขวัญของเธอครับ แล้ววันจับฉลากคัดเลือกเพื่อหาตัวแทนเข้าแข่งขันเกมล่าชีวิตครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ของเขต สิบสอง ก็เริ่มขึ้น โดยจับฉลากจากฝ่ายหญิงก่อน ชื่อหญิงสาวคนนั้นก็คือพิมโรสเอเวอร์ดีน แคทนิสที่รักน้องสาวมากจึงขออาสาเป็นผู้เข้าแข่งขันแทนน้องสาวครับ ทุกคนในเขต สิบสอง ต่างชู สาม นิ้ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการโดนกดขี่และต้องการอิสรภาพ สำหรับฝ่ายชายก็คือพีต้าเมลลาฟ ก่อนทั้งสองจะถูกควบคุมตัวไปที่แคปิตอล พิมพ์ได้มอบเข็มกลัดนกม็อกกิ้งเจคืนให้กับพี่สาวเพื่อไว้คุ้มครองเธอ และนางเอกก็ได้ฝากเกลให้ช่วยดูแลน้องสาวและแม่ของเธอ เอฟฟี่ได้พาพีต้าและแคทนิสขึ้นขบวนรถไฟสุดหรูที่มีแต่อาหารดีๆให้กิน ที่นั่นนางเอกก็ได้พบกับเฮมิสครับ ที่ปรึกษาขี้เมาเพียงคนเดียวของเขต สิบสอง ที่รอดชีวิตจากเกมการแข่งขัน เฮมิสแนะนำว่าถ้าอยากรอดก็ต้องทำให้คนดูชอบเธอครับ เพราะเมื่อมีคนชอบเธอมากก็จะมีสปอนเซอร์สนับสนุนเธอ ในช่วงเวลาการแข่งขันชี้เป็นชี้ตาย สปอนเซอร์สามารถส่งของให้กับเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ น้ำ มันจะทำให้เธอรอดชีวิตไปได้ครับ ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงแคปิตอล เมื่อมาถึงผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะถูกขัดสีฉวีวรรณเพื่อเข้าร่วมขบวนแห่ ซินน่าได้มาพบกับนางเอก เขาเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดให้กับแคทนิสและพีต้า เพื่อให้เป็นที่จดจำของคนดู จะได้มีสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนครับ และขบวนแห่ก็เริ่มขึ้น ทุกคนต่างให้ความสนใจแคทนิสและพีต้า ประธานาธิบดีสโนว์ได้กล่าวต้อนรับเครื่องบรรณาการทั้ง สิบสอง เขต ก่อนเข้าการแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ คนจะมีโอกาสได้ฝึกซ้อมทั้งทักษะการต่อสู้ และการเอาชีวิตรอดในป่า โดยที่ตัวเต็งแชมป์ในทุกๆปีจะเป็นคนของเขตหนึ่งและเขตสอง พอพวกเขาถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กเพื่อเข้าการแข่งขันโดยเฉพาะ โดยปีนี้ตัวเต็งผู้ชนะก็คือเขตสองที่ชื่อว่าเคโต แคทนิสนั้นเธอมีความสามารถในการยิงธนู เพราะเธอนั้นจะต้องล่าสัตว์เพื่อหาเลี้ยงแม่และน้องสาว ส่วนพีต้านั้นมีความสามารถเลือกพละกำลังที่เยอะมาก เนื่องจากตอนทำงานต้องแบกของหนักๆอยู่เสมอ และอีกหนึ่งความสามารถของเขาก็คือการพรางตัว ที่ได้มาจากการแต่งหน้าเค้กที่ร้านของเขา ในวันแสดงความสามารถเพื่อเรียกคะแนนความสนใจจากสปอนเซอร์ ทุกคนไม่ได้สนใจนางเอกของเราเลยครับ ทำให้เธอเคืองมาก เธอก็เลยยิงธนูใส่แอปเปิลที่หมูมันคาบไว้ในปาก ทำเอาอึ้งทึ่งเสียวกันทุกคน และเมื่อซีซ่าได้ประกาศผลคะแนน นางเอกของเราก็ได้คะแนนมากสุดถึง สิบสอง คะแนนเลยครับ ประธานาธิบดีสโนจึงได้เรียกเซเนกาผู้คุมเกมการแข่งขัน เข้ามาพูดคุยหลังจากที่เขาได้ให้คะแนนแคทนิสมากที่สุด สโนเตือนว่าสิ่งที่เซเนกาทำนี้อาจจะเป็นการจุดประกายแห่งความหวัง ให้ประชาชนที่ถูกกดขี่ทั้งหลายลุกขึ้นต่อต้าน วันสุดท้ายก่อนการแข่งขัน ซีซ่าได้ทำการสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันทุกคน ทุกคนต่างชอบนางเอกครับ จนเรียกเธอว่าเป็นหญิงสาวผู้มากับไฟ และซาบซึ้งในความเสียสละของเธอที่อาสาลงแข่งแทนน้องสาว เมื่อซีซ่าได้สัมภาษณ์พีต้า เขาก็บอกกับทุกคนว่าเขามีหญิงสาวที่เขารักอยู่ แต่ถึงเขาจะชนะการแข่งขันได้ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ เพราะเธอคนนั้นก็คือนางเอก ซึ่งการแข่งขันนี้ต้องการผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว พีต้าบอกเช่นนั้นเพราะเขาต้องการให้สปอนเซอร์สนับสนุนเขาและนางเอก และเกมล่าชีวิตครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ก็ได้เริ่มขึ้นครับ อาวุธ อาหาร น้ำ ทั้งหมดถูกกองรวมกันไว้ตรงกลาง โดยถ่ายทอดสดไปอย่างทุกเขต ทุกคนต่างจับตาดู เมื่อสัญญาณเริ่มเกมดังขึ้น พีต้าวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าครับ ส่วนคนอื่นต่างวิ่งเข้าไปแย่งชิงอาวุธเพื่อฆ่าฟันกัน นางเอกก็ทำตามคำแนะนำของเฮมิส วิ่งไปหยิบแค่กระเป๋าสัมภาระ เพื่อใส่น้ำและหาที่ซ่อนตัว หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นหลายนัด แต่ละนัดแทนจำนวนการตายหนึ่งคนครับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมงก็มีคนตายไปแล้วถึง สิบสาม ราย และได้มีการรวมกลุ่มกันชั่วคราวเพื่อฆ่าคนอื่นๆให้หมดก่อน โดยมีเคโต้เป็นผู้นำ ซึ่งพีต้าก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยครับ นางเอกได้หนีไปไกลมากจากคนอื่นๆ เซเนกาจึงได้สั่งให้ใช้ไฟป่าบังคับให้เธอวิ่งหนีมาบริเวณที่คนอื่นๆอยู่ ซึ่งนางเอกก็ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ แถมยังมาเจอกับกลุ่มของเคโต้อีก นางเอกก็เผ่นสิครับจะอยู่ทำอะไร และเธอก็ปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้สูง พีต้าพยายามจะช่วยนางเอกครับ โดยบอกกับเคโต้ว่าให้รอเธออยู่ข้างล่างนี่แหละ ยังไงเธอก็ต้องลงมา ไม่งั้นเธอก็ต้องอดตาย เฮมิดเห็นนางเอกได้รับบาดเจ็บหนัก จึงพูดคุยกับบรรดาสปอนเซอร์ให้ส่งของให้กับเธอ ทำให้เธอได้รับยารักษาแผล เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ลิวเด็กสาวอายุเพียง สิบสองถึงสิบสาม ปีจากเขต สิบเอ็ด ได้บอกนางเอกว่ามีรังตัวต่อแท็กเกอร์แจ็คเกอร์ที่มีพิษร้ายแรงอยู่บนต้นไม้ที่เธออยู่ นางเอกพยายามตัดกิ่งไม้ทำให้ตัวเธอก็โดนตัวต่อต่อยเหมือนกันครับ แต่เมื่อรังตัวต่อตกลงไปทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งหนี แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกตัวต่อต่อยจนตาย นางเอกจึงหยิบธนูขึ้นมา และพีต้าก็วิ่งกลับมาบอกให้นางเอกนั้นรีบหนีไป แต่นางเอกก็ไปได้ไม่ไกลก็หมดสติลงครับ ดีว่าได้ริวช่วยเอาใบไม้มารักษาจนรอดชีวิตมาได้ ริวบอกกับนางเอกว่าพวกเคโต้รวบรวมเสบียงทั้งหมดเอาไว้แถวทะเลสาบ นางเอกจึงได้วางแผนให้ริวจุดไฟเผาไม้เพื่อหลอกล่อพวกเคโต้ ซึ่งมันก็ได้ผลครับ พวกเคโต้วิ่งไปตามควันไฟจริงๆ นางเอกสังเกตเห็นว่ามีการวางกับดักระเบิดไว้รอบเสบียงอาหาร เธอจึงยิงธนูใส่ถุงผลไม้ และเสบียงทั้งหมดก็ถูกระเบิดหายไปครับ นางเอกก็มาตามหาริวที่จุดนัดพบ แต่ก็ไม่เจอ และเธอก็ได้ยินเสียงร้องเพราะริวนั้นติดกับดัก เมื่อช่วยริวได้ก็มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมา แม้ว่านางเอกจะยิงธนูใส่เขาจนตาย แต่ริวก็โดนหอกปาใส่จนตายเช่นกันครับ นางเอกได้ทำศพให้ริวอย่างสวยงาม และเธอก็ได้ชูสามนิ้วขึ้นฟ้า ทุกคนในเขต สิบเอ็ด ต่างชูสามนิ้ว พวกเขาหมดความอดทนกับการถูกกดขี่ ไร้ซึ่งสิทธิเสรีภาพ จนทำให้เขต สิบเอ็ด เกิดการจลาจลขึ้นมาครับ ผู้คนเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เฮมิสจึงได้เสนอกับเซเนกาถึงวิธีการแก้ปัญหาที่จะบรรเทาความรุนแรงได้ โดยใช้ความรักของหนุ่มสาว จึงได้มีการประกาศที่สนามแข่งขันว่าให้มีผู้ชนะเกมนี้ได้สองคนครับ โดยมีเงื่อนไขว่าทั้งสองจะต้องเป็นคนในเขตเดียวกัน นางเอกเลยไปตามหาพีต้าที่แอบได้เนียนมากครับ พีต้านั้นได้รับบาดเจ็บแผลอักเสบ นางเอกเลยคิดแผนขึ้นมาได้ครับ โดยการแสดงความรักต่อพีต้าเพื่อให้สปอนเซอร์ส่งของมาให้เพิ่ม เธอจึงได้น้ำซุปมาให้พีต้ากิน และก็มีประกาศออกมาว่ารุ่งเช้าพรุ่งนี้จะมีของที่ทุกคนต้องการอยู่ที่จุดสตาร์ท พีต้าได้บอกกับนางเอกว่าอย่าไปเอายามาให้กับเขา เพราะมันเป็นการเสี่ยงที่เธอจะโดนฆ่าตาย แต่ในคืนนั้นอาการของพีต้าทรุดลงมาก เขามีอาการหนาวสั่นอย่างมาก นางเอกก็เลยยอมเสี่ยงไปเอาถุงของเขต สิบสอง จนต้องเจอกับนักฆ่าสาวเขต สอง ขณะที่นางเอกเสียท่าโดนมีดจ่อคอนั่นเองครับ อีนางตัวร้ายเขต สอง ก็บอกว่าพวกเธอเป็นคนฆ่ายายเด็กริวเขต สิบเอ็ด เอง แล้วชายจากเขต สิบเอ็ด ก็เข้ามาฆ่าเธอเพื่อแก้แค้นให้กับริว แล้วก็ปล่อยนางเอกไปเพื่อเป็นการตอบแทนเรื่องของริวครับ เมื่อพีต้าได้รับยาเขาก็อาการดีขึ้นมาก เซเนกาต้องการที่จะปิดเกมให้เร็วขึ้น จึงได้ส่งสัตว์ดุร้ายเข้ามาในการแข่งขัน จนชายเขต สิบเอ็ด เสียชีวิตลง ตอนนี้เหลือเพียงแค่เคโต้ พีต้า แล้วก็นางเอกครับ ฝูงสัตว์ร้ายได้วิ่งไล่จนทั้งสองต้องหนีกลับไปที่จุดสตาร์ท จึงเจอเข้ากับเคโต้ ทั้งสามต่อสู้กันอย่างชุลมุน เคโต้จับตัวพีต้าไว้ได้ ตอนนี้เคโต้มันรู้ตัวดีแล้วครับว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรอดครับ พอนางเอกง้างธนูเล็งมาที่มันแล้ว นางเอกก็ได้ยิงธนูใส่มือของเคโต้ พีต้าได้โอกาสก็เลยผลักเขาลงไปโดนสัตว์ลุมขย่ำ เช้าวันรุ่งขึ้นได้มีประกาศการเปลี่ยนแปลงให้มีผู้ชนะได้เพียงคนเดียวครับ พีต้าบอกว่าฆ่าฉันเถอะ เธอจะได้กลับบ้าน นางเอกโยนธนูทิ้งแล้วบอกว่าไม่ เธอยื่นเบอร์รี่พิษให้กับพีต้า บอกว่าลองเสี่ยงดู เรามาตายพร้อมกัน ขณะที่ทั้งคู่จะกินเบอร์รี่พิษ ก็ได้มีเสียงประกาศอีกครั้ง ให้ทั้งสองเป็นผู้ชนะเกมล่าชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประธานาธิบดีสโนว์ไม่พอใจอย่างมาก จึงลงโทษเซเนกาให้กินเบอร์รี่พิษนั้นแทน และเขาก็เสียชีวิตลง เฮมิตบอกว่าสิ่งที่นางเอกทำนั้นเป็นการหักหน้าพวกเขา มันจะเป็นผลเสียอย่างคาดไม่ถึง เขาแนะนำให้เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าที่เธอทำทั้งหมดเพราะเธอรักพีต้ามาก แล้วพร้อมที่จะตายหากพีต้าต้องตาย ในตอนจบประธานาธิบดีสโนว์ได้ครุ่นคิดแผนการที่จะกำจัดนางเอก และรับมือกับประชาชนผู้คิดปฏิวัติ แล้วหนังก็จบลงครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนให้แง่คิดบางอย่าง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงคิดเช่นกัน เมื่อประชาชนนั้นต้องถูกกดขี่โดยระบอบการปกครองที่ไม่ยุติธรรม ส่งผลให้คนกลุ่มหนึ่งใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย หรูหรา ขณะที่ประชาชนจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างลำบาก ไม่มีแม้กระทั่งสิทธิเสรีภาพในการที่จะดำเนินชีวิต เชื่อเถอะครับว่าเมื่อประชาชนถูกกดขี่มากจนเกินไป แม้ในมือของเขานั้นจะไม่มีอาวุธ แต่วันหนึ่งพวกเขาก็จะลุกขึ้นสู้ เพื่อให้ได้สิ่งที่เรียกว่าสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไม่ใช่เรื่องง่ายครับ จะเห็นได้ว่าภายในหนังมีการจัดเกมการแข่งขันล่าชีวิตมาถึง เจ็ดสิบสี่ ปี นั่นแสดงว่าประชาชนต้องใช้ชีวิตที่ถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพมาอย่างยาวนาน เพียงแต่ว่าเราทุกคนจะเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเดิม หรือจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง คุณผู้ชมล่ะครับ เห็นด้วยกับความคิดของเขต สิบสาม ไหมครับว่า อำนาจการปกครองที่แท้จริงควรมาจากประชาชน ไม่ใช่ถูกกำหนดโดยเพียงคนใดคนหนึ่ง ก่อนจากกันหากผมได้สปอยเนื้อหาผิดพลาดประการใด ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ หนังเรื่องนี้ยังมีภาคต่อนะครับ หากคุณผู้ชมอยากให้ผมทำภาคต่อ ก็คอมเมนต์มาบอกกันไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ